วันหนึ่งขายกี่ชาม
ประมาณ600ครับ
วันละ600ชาม
600ใครมา601ก็อดเลย
อดเลยครับ
ตอนเฮียมาขายวันแรกเลยนี้เป็นยังไงครับ
เออ
เปลี่ยนจากผับเนาะมาเป็น
รอบแรกก็ยัง
แรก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 ๆดีเลยไหมจ๊ะ
แรกๆก็ยังทำใจไม่ได้ครับเพราะว่า
อ่า
มันไม่ใช่ดีเลยครับลองผิดลองถูกมาประมาณ5-6 ปีเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคคือแรกๆก็ไม่ได้ขายดีแบบนี
อ่า ไม่ดีครับ
้
ผลสุดท้ายก็เมื่อก่อนขายทุกอย่างข้าวขาหมูข้าวมันไก่อาหารตามสั่ง
คือเปลี่ยนไปเรื่อย
จนใช่จนแฟนชวนไปกินร้านอันไหนที่อร่อยๆก็ไปกินกัน
ๆจ้ะ อ่า
ครับแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็มาทำสูตรพี่
อาหารมาพร้อมกับฝน ตอนนี้อาหารมาแล้ว โอ้ แต่ยังกินไม่ได้เพราะมาพร้อมกับฝน ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอยู่กันแถวแถวสะพานปิ่นเกล้า เรื่องของเรื่องเนี่ยคือว่า ตอนนี้ในโซเชียลมันมีการแชร์กันเยอะเลยถึงร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง ซึ่งตอนแรกเราก็ดูแล้วโหแล้ว location เนี่ยมันไกลจากบ้านเรานิดนึงนะอะไรเงี้ย ก็ขี้เกียจมา แต่พอเห็นรูปแล้ว หมูสับลูกเท่ากำปั้นก็เลยมาเหอะ เดี๋ยวเราจะพลาด โอเค ก่อนจะเฉลยว่าเราไปที่ไหนเนี่ย ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันก่อนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าเลยจ้ะ ว่าเราจะไปที่ร้านไหนกันไปเลยจ้าโอ
ครับถ้าทานนั่งเลยนะครับ
้
อร่อยพี่ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์
<laughs> คิวชั่วโมงหนึ่งพี่ก้อง
จริงเปล่า
คิวที่ 37
โอเค
ใช้ เวลารอประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งครับ
1 ชั่วโมง สวัสดีจ้ะ อันนี้เราก็อยู่กับเฮีย
สวัสดีครับ ฮันนะครับ
ค่ะเฮียฮัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮันครับ
ซึ่งอยู่ตรงหน้าคณะกายภาพบำบัดที่มหาวิทยาลัย
ครับ มหิดลครับครับ
มหิดลจ้ะเฮียฮัน ตกใจมากเลยมาถึงนี่คือแบบว่าบ่าย 3 โมงจะ4 โมงอยู่แล้วนะ คนเต็มร้านเลยอะ
ครับยังมีคิวอยู่ประมาณ 70-80 คิวอยู่ครับที่เหลือครับ8
โอ้
โมงเช้าก็เต็มหมดแล้วครับ
เหรอเฮียขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ใช่ครับ 8 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นวันเสาร์อาทิตย์6 โมงวันธรรมดาถึง2 ทุ่ม
โอ้วันเสาร์
แต่ว่า มันก็จะหมดก่อนครับ
อืม
อย่างวันธรรมดาก็สัก5-6 โมงก็หมดแล้วครับเพราะว่าผมลงไว้แค่600 ชามครับหมดแล้วหมดเลย
อ๋อ แล้วก็ขายดีอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอเฮีย
ครับทั้งวันเลยครับ
มีช่วงไหนที่พีคเป็นพิเศษ
ตลอดวันครับตั้งแต่8 โมงเช้าครับ
มาถึงแล้วเราต้องสั่งเมนูอะไรจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับที่นี่รสเด็ดไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ
อ่า
สโลแกนครับ
โอเค
แล้วก็มีหมูสับลูกชุบครับ
เออ
ที่ขึ้นชื่อเลยครับเมนูเด็ดเลยครับ
เมนูต้องสั่ง
ครับ
ของเฮียนี่คือขายมานานหรือยังอะจ๊ะ
ปีนี้ปี26ครับสมัยก่อนที่จะมาเปิดก๋วยเตี๋ยวผมทำผับอยู่พาต้าเขาจัดระเบียบ
อ๋อจ้ะ
ก็เลย หันเหกับแฟนมา ขายก๋วยเตี๋ยวครับเมื่อก่อนก็เช่าร้านนี้อยู่ครับ6
อ่า
ปี แล้วก็มาใส่รถอีก20 ปี
อ่า
ก็เป็น 26ครับร้านนี้แหละครับ
อ่า อ่า
สาเหตุที่เอามาใส่รถก็เพราะเจ้าของร้านเขาเอาคืน
จ้ะ อ๋อ
แล้วก็ไปทำเองประมาณนี้ครับ
จ้ะ
ผมเลยมาใส่รถ
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ทำสูตรขายด้วย
สูตรนี้ติดต่อเฮียได้เลย
เออใช่สนใจไงจ๊ะ
ติดต่อเฮียได้เลยครับ คนละ50,000 บาทครับ
คนละ50,000ขายสูตร
ขายสูตรขาดเลยครับ
เฮียบอกเบอร์หน่อยเลยจ้ะเผื่อใครสนใจ
เบอร์ของผมเบอร์ 081 701 2223 ครับ
จ้ะ อ่าโอเคใครสนใจสูตรเฮียฮันก็ มาติดต่อได้เลยนะจ๊ะ
ครับผม
อ่า
ยินดีครับยินดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว มาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> แต่เราวุ่นวายกับการหลบฝนอยู่ โอเค วันนี้เราสั่งนี่ เส้นเล็กต้มยำเฮียฮันบอกว่าไม่อร่อยไม่เก็บตังค์คือต้มยำเขามาแบบว่าน้ำไม่ได้ น้ำไม่ได้มาเยอะมากแบบชิมน้ำก่อน น้ำดูเจ้มจนมากเลย น้ำแซ่บมาก น้ำเข้มข้นมาก มีความเผ็ด หวาน เค็ม เปรี้ยว ครบรสนะ รสชาติอูมามิ แล้วก็ ถั่วอร่อย หอมถั่ว เส้น อืม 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 อร่อยจริงๆเหรอ โอเค ในหนึ่งชามนะ มี หัวใจ กินเลยนะ อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับรับบัตรคิวที่ ลูกชายผมเลย
ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำ มีตับ คือกล้วย อันนี้ก็คือตับเหมือนกัน ลูกชิ้น แล้วก็มีไส้อ่อน ตะกี้ ได้ยินเขาเคลมว่า ไส้อ่อนอร่อยมาก ชิ้นไม่เล็กนะ อร่อยจริง ไม่เหนียว อร่อยอ่ะ นะไม่เสียแรงที่เฮฮันคุยเอาไว้ อันนี้คือเป็นเส้นหมี่แห้ง ต้มยำ ก็ในหนึ่งชามประกอบด้วยนี่ คือกล้วย ลูกชิ้น อ๋อมีหมูต้มจ้ะ ม้าม และนี่ ไส้อ่อน แล้วก็มีตับเนาะ นี่ตับคือ หอมพริกมากอ่ะ อุ๊ย และสำคัญมากคือกากหมูเจียวก้อนเบ้อเร่อเลยอะ ร้านเนี้ย คือ ตอนที่เดินเข้ามาที่ร้านน่ะ คือกลิ่น น้ำซุปเขาว่าหอม หอมมากอ่ะ เรามาลองกินกัน เส้นหมี่ เส้นหมี่เขาลวกเส้นมาดีอ่ะ ไม่แข็งเลย แบบเส้นกำลังพอดี ถ้าเทียบความ เข้มข้นของรสชาติระหว่างน้ำกับแห้ง น้ำเนี่ย คือมันจะมีความเข้มข้นมากกว่า แต่ทางนี้ทางนั้นก็อร่อยเหมือนกัน คอลลาเจน <laughs> มาถึงชามนี้ที่เราลอยคอ เอ้ย ไม่ใช่ รอคอย หมูสับกับน้ำซุป โอเค ก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย ที่เรามาเหตุผลหลักที่เรามาที่นี่เนี่ย
ผมกลัวยังไม่อิ่มผมกลัวยังไม่อร่อยกินหนมถ้วยผมหมดแล้ว
ก็คือว่า หมูสับก้อนใหญ่อยู่ในน้ำซุป ซึ่งหมูสับเขา ใหญ่จริง
ขอน้ำเปล่าเย็นๆขวดนึง
ดูดิ ไม่หมด <laughs> เข้าปากไม่ได้ โอ้ เนี่ย
น้ำเปล่า
อันนี้คือตัดไปแล้วนะ
ป้ามาไล่เช็ดโต๊ะ
<laughs> แอบตัดไปแล้ว โอ้ก้อนใหญ่อะ คือเอาเข้าปาก กุลสตรีอย่างเราไม่ได้นะ ขอตัดละกัน ขออนุญาตตัด ชิมซุปก่อนนะ อันนี้ เป็นซุป ที่ไม่ใช่ต้มยำ
ฮัลโหลครับ
น้ำซุปเข้มข้นมากอะ เฮ้ย แต่เขาใส่ถั่วด้วยอะ
ตอนนี้
เพียงแต่มันไม่เผ็ดอะ
ร้านเคาน์เตอร์หน้าร้านพี่ฝนกำลังกระหน่ำ ฝนตกเลยครับ
แต่น้ำซุปอร่อย น้ำซุปเข้มข้นคือแบบรู้สึกได้ถึงแบบความหวานของกระดูกหมูอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อันนี้
น้องเขาแป๊บนึง เย็นเกม สักครู่นะพี่นะเขาสั่งก๋วยเตี๋ยว
ภาพความทรงจำของ หมูสับ ที่แม่เคยทำให้กิน ใส่ในแกงจืดสมัยเราเด็กๆอ่ะ ยังไงอย่างนั้นน่ะ คือเดี๋ยวนี้ ตามร้านก๋วยเตี๋ยวเขาชอบใช้เป็นหมูเด้งมันหาหมูสับยากมากอ่ะ อันเนี้ย คือหมูจับจริงๆนะ อร่อยอ่ะ มันเนียนอ่ะมันนุ่มอ่ะ มันมี texture ให้เคี้ยวอ่ะ
เพราะว่า
อันนี้ต้องสั่งนะ แล้วก็ ถ้าใครชอบแซ่บๆสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำ อร่อย นายฮัน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮัน หน้าคณะกายภาพบำบัด โรงพยาบาลมหิดลนะจ๊ะ ตีนสะพาน ปิ่นเกล้า มาเลยไม่ผิดหวังแน่นอน มาเลยขับรถมาเลยที่จอดรถเนี่ยเขาบอกว่าจอดตาม ริมถนนได้เลย ตลอดทางแต่ว่าอย่ามาจอดหน้าร้านเพราะว่าตรงนี้มันใกล้ป้ายรถเมล์ พอเห็นร้านมาแต่ลิบๆเนี่ยก็คือ มีช่องตรงไหนจอดเลยจอดได้เลย โอเคตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าใครมารถเมล์นั่งสาย81มาหรือสาย57รถเมล์ผ่าน2สาย มาถึงลงป้ายรถเมล์คือหน้าร้านเลยไปเดินเข้ามาก็เจอร้านเลยจ้ะ โอเคก็ก๋วยเตี๋ยวนายฮันถ้าใครมีโอกาส แวะมานะ ไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างที่เฮียแกบอกอะถ้าไม่อร่อยแกไม่เก็บตังค์ โอเค ก็ยังไงฝากช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องตาก้องพาไปเรื่อยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปที่ไหน จะพาไปเที่ยวที่ไหนจะพาไปกินอะไร จะได้ไม่พลาดการติดตาม โอเควันนี้เรา รีบกินรีบไปแล้วนะโอเคบ๊ายบายจ้า เก็บตังค์ด้วยจ้ะไอ้ชามเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ อัน45 45 90อันนี้60ก็150
150อันนั้นน้ำ
น้ำ15 บาท
จ้ะ
ขนม
แล้ว
อันนี้
ถ้วยสามคู่
คู่
สามคู่จ้ะ
3คู่ก็30ครับ
โอเคทั้งหมดเป็น
195ครับ
195 บาท